สามารถติดตามเพจผู้แปลได้ที่นี่เลยนะครับ ตอนที่ 6 รุ่นพี่กับเส้นทางการกลับบ้าน โดยปกติแล้วนั้นหลังจากที่ทำงานคณะกรรมการเสร็จรุ่นพี่ก็จะมีย้อนฉายรายการที่ชอบน่ะ งั้นแล้วเจอกันนะ ตรงดิ่งวิ่งกลับบ้านเลยล่ะ ความเร็วแสง หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับบ้านพร้อมกันกับเธอนะ นั่นคือสิ่งที่เราคิด มิซากิคุง ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะเอากุญแจไปคืนเองนะ หืม ไม่ใช่ว่าปกติแล้วรุ่นพี่จะวิ่งตรงกลับบ้านเลยไม่ใช่หรอครับ อะ มาโกโรวากุวากุสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ เมื่อวานฉายตอนสุดท้ายน่ะ มันสนุกมากเลยล่ะ ก็เลยหวังว่าจะมีเรื่องอื่นอีกน่ะ <sighs> งั้นก็หมายความว่าจากวันนี้ไป รุ่นพี่ครับ ถ้าไม่ว่าอะไรจะเดินกลับบ้านด้วยกันกับผมไหมครับ ได้สิ อย่าเยี่ยม รุ่นพี่กำลังเดินอยู่ข้างเราล่ะ นี่เราเดินเร็วไปหรือเปล่านะ เหมือนกำลังเดทอยู่กันเลยนะ เหมือนพาน้องหมามาเดินเล่นเลยนะ ขอแวะร้านสะดวกซื้อก่อนนะ ครับ ตานั่นคืออะไรเหรอครับ ของแถมรุ่น limited จากซีรีส์น่ะ คุณดูชอบสัตว์มากเลยนะครับเนี่ยรุ่นพี่ น่ารักจัง หืม เผลอพูดออกไปเฉยเลย หืม แมวน่ะ น่ารัก ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราก็รอดไปล่ะนะ นายก็ชอบสัตว์เหมือนกันไม่ใช่หรอ มิซากิคุง ใช่ครับ ผมก็ชอบเหมือนกัน หืม อะ นี่ เอ๋ ฉันมีอยู่แล้วอันนึงน่ะ แต่แค่อันละสี งั้นอันนี้ฉันให้นายนะ มิซากิคุง อะ แต่ถ้านายไม่อยากได้ล่ะก็ ไม่ไม่ไม่ครับ ผมอยากได้ครับ ผมอยากได้มากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับรุ่นพี่ มีความสุขจัง เราได้แตะมือกับรุ่นพี่ด้วยล่ะ ฉันถึงบ้านแล้วล่ะ โอเคครับ งั้นพวกเราแยกทางกันตรงเดี๋ยวนะ งั้น บ้านรุ่นพี่อยู่ข้างบ้านผมเหรอครับเนี่ย เอ๊ะ เป็นเพื่อนบ้านกันแบบไม่ได้คาดคิดละ ตอนที่ 7 การโทรปลุกรุ่นพี่ในตอนเช้า หลายเดือนแล้วที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ เราเริ่มที่จะคุ้นเคยกับโรงเรียนใหม่บ้างแล้ว และในวันหนึ่งของเดือนพฤษภาคมรุ่นพี่ยังไม่ตื่นสินะ เรากำลังรอรุ่นพี่อยู่ล่ะ รุ่นพี่นี่คุณอยู่ข้างๆบ้านผมเหรอครับเนี่ย ฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ใช่เหรอครับ พวกเราไปและกลับจากโรงเรียนคนละเวลากันเหรอเนี่ย พวกมาเช้า พวกมาสาย ถ้างั้นมิซากิคุงก็มาปลุกฉันสิ คุณพูดอะไรออกมาล่ะครับเนี่ยรุ่นพี่ ฉันไม่ใช่พวกตื่นเช้าน่ะ เพราะงั้นแล้วมิซากิคุงช่วยมาปลุกฉันหน่อยนะ ด้วยโทรศัพท์น่ะ เอาล่ะ เราได้มันมาแล้ว ได้เบอร์ติดต่อมาแล้ว เยี่ยม แต่ว่าเธอยังไม่ตื่นเลย เราโทรหาเธอมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย ถ้าฉันยังไม่ตื่นอีกก็ช่วยมาปลุกที่ห้องทีนะ ถึงเธอจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่เอาจริงดิ ถ้าเราเข้าไปในห้องของรุ่นพี่แล้วก็ เอียก รุ่นพี่ ผมมาปลุกแล้วนะครับ รุ่นพี่ก็จะมองเรา นั่นมิสกิคุงเหรอ ด้วยสายตาสลึมสลือ อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะ รุ่นพี่ในชุดนอนที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ใช่เวลามาฝันกลางวันนี่นา ลองโทรหาเธออีกสักรอบแล้วกัน ตืด อ่ะ รุ่นพี่ครับ เธอรับแล้ว นี่มันเช้าแล้วนะครับ พวกเราต้องไปทำภารกิจที่ชมรมกันนะครับ งั้นผมจะรอรุ่นพี่อยู่หน้าบ้านนะครับ อืม เออ รุ่นพี่ครับ อืม อูหวา เสียงตอนที่เธอเพิ่งตื่นล่ะ สุดยอด มิซากิคุง ตอนนี้เช้าแล้วเหรอ ใช่ครับ เพราะงั้นแล้วช่วยตื่นด้วยครับ อืม เค ตืด อ่า นั่นคงเป็นของแถมจากการเข้าใจผิดสินะ มิซากิคุง เวลาต่อมา อรุณสวัสดิ์หยืย รุ่นพี่ติดกระดุมเสื้อก่อนสิครับ โอเค และนี่ก็คือช่วงเช้าของรุ่นพี่ คนนอนตื่นสาย และมิสกิคุงที่ชอบคิดลึกล่ะ 8 บางวันของรุ่นพี่ อาม ง่ำง่ำ หืม ลูบลูบ หืม 9 บ้านของรุ่นพี่ วันอาทิตย์นี่มันว่างจังเลยนะ ทำตัวขี้เกียจนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง สงสัยจังเลยว่ารุ่นพี่กำลังทำอะไรอยู่นะ หนูกลับมาแล้ว อะ โอนี่จัง ลูกะ ยินดีต้อนรับกลับนะ อะไรเนี่ยพี่คะ ทำไมพี่ไม่ทำความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวแม่จะบ่นเรานะคะ ไปทำความสะอาดค่ะ หืม โอ้ ใช่แล้ว มันอยู่กับเพื่อนบ้านเรานี่เอง เพื่อนบ้าน เธอเป็นพี่สาวที่ตัวเล็กน่ารักแล้วก็ เอาละพี่ออกไปด้านนอกก่อนนะ อะ พี่คะ พี่บ้า พี่ยังไม่ได้เก็บของพวกนี้เลยนะ โอ้ รุ่นพี่ละ รุ่นพี่ในชุดปกติ น่ารัก แต่เดี๋ยวนะ นั่นเพนกวิน อะ มิสกิคุง สวัสดีตอนเที่ยงครับรุ่นพี่ ว่าแต่รุ่นพี่เลี้ยงเพนกวินด้วยเหรอครับ ฉันเลี้ยงสัตว์อยู่เยอะน่ะ และฉันก็เลี้ยงคาปิบาร่าด้วยนะ นี่มันสวนสัตว์ชัดๆ เจ้าตัวนี้คือเพนทาโร่น่ะ ฉันกำลังอาบน้ำให้มันอยู่ ผมเข้าใจละ รุ่นพี่นี่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ที่เลี้ยงเพนกวินเนี่ย อะ หืม เอ๊ะ มิซากิคุง ว้า ขอโทษนะ มิซากิคุง ที่แพนทาโร่เตะน่ะ ไม่ ผม ในห้องของรุ่นพี่ ทำไมเราถึงโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ไม่ต้องกังวล มันไม่เป็นไร ในห้องเธอมีตุ๊กตาอยู่เยอะจัง แถมยังหอมอีกด้วย มิซากิคุง ครับ ฉันจะเป่าผมให้นายเอง เอ๋ ละรุ่นพี่จะทำให้เหรอครับ ปกติฉันก็เป่าขนสัตว์เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะงั้นฉันเลยจะเป่าให้นายด้วย อย่าเยี่ยม เป็นน้องหมาเหมือนเดิม โอ้ อัก มีความสุขจังโว้ย อะ กระต่าย ฉันลืมไปเลย ฉันเลี้ยงมันไว้ในห้อง และปล่อยให้มันออกมาเดินเล่นสักพักน่ะ ประหลาดใจมากครับ เป็นแบบนั้นเองเหรอครับเนี่ย งั้นฉันเอามันกลับเข้ากรงนะ เอ๋ อะไรนุ่มๆ อย่าบอกนะว่านั่นมัน มิซากิคุง พวกเรามาต่อกันเลยไหม ครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มิซากิคุงได้คิดว่า วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 9 นะ ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็เม้นใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำต่อให้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ล่ะ บาย อ้อ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจผู้แปลที่ต้นคลิปด้วยนะครับ